Easy go.
โอเคครับขอกราบสวัสดีน้องๆชาวฟรีไฟทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาหนึ่งหนึ่งกับเด็กกระโปรงครับมันลูกแคนพี่เองแหละ มันมันท้าหนึ่งหนึ่งพี่ครับน้องๆมันมันจะเจอของดีครับน้องๆ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงนี้
ก็คนมันโหดนะครับอืม
<laughs> พอพอไอ้เฮียนี่กวนตีนโอเคครับนั้นเราไปเจอกันในเกมเลย เข้าสู่ในเกม Free Fire นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาดูกับไอเด็กกระโปรงครับน้องพี่เอง บอกเลยว่าชิวชิว โอ๊ย
First blood.
โอ๊ย
ก็กูไม่กูวายเพื่อกระตุกกูเปิดไม่
โอ๊ยแตก
กูวายเพื่อกระตุกเอ้ยเปิด
โอ๊ยแตก แตกเป็นหนึ่งช็อตแบบเบาๆครับน้องๆชิวๆอยู่แล้ว
กูวายเพื่อกระตุกไอ้เหี้ยกูเปิดไม่
ข้ออ้างมันก็เยอะนิดนึงนะครับไอ้เฮียนี่ พี่มันโนหนึ่งอยู่แล้ว
พี่บอกเลยจัดเต็มพี่จัดเต็ม เอาแท้มาเถอะเอาแท้มาเถอะต่อแท้เนี่ยไม่เจอของแท้ ได้ได้ได้ ติดติดจุก
ออกมาเต็ม
ป้ากูจะฟีฟ่าบ่เปิด
ว่าสิบ่คือมึงบ่เลยฟีฟ่าโดด ปึ๊บ ปึ๊บ
คือมันหลอก
โอ้โหไม่เห็นตัวเลย อี เฮ้ยอะไรอ่ะเปิดโคโน่อะไรอ่ะ โอ้ยลนลนแป๊บนึงครับพี่ลน เอ้ย มาดิ เอ้ย
First blood.
อ่อนให้ครับอ่อนให้ได้ใจไปเลย แค่อ่อนให้ ทำเป็นดีใจ
เอา ตายแล้วเหรอเม็ดเดียวเองนะ
อ่อนให้อ่อนให้เดี๋ยวเจอของแท้ครับน้องๆเดี๋ยวมันได้ร้องเดี๋ยวมันได้ร้อง โอ้ย
First blood.
แม่งเอ้ยพี่ไม่เห็นตัวมันเลยว่ะ ให้ก่อนครับให้ก่อนสองตัว ดูมาแล้วให้ให้ก่อนสองตัว เอาพี่จริงละ โอ้ไม่เห็นตัวเมื่อกี้สัตว์เลย
ได้คลิปอยู่ป่ะเนี่ย
อายุนี่
เออได้
โอ้ อะไร มาบุกเลยใส่
โอเคบอกว่าบวกมีกูออกเพลงในเนี่ย
โอ้
First blood.
อะไรอ่ะ ก็ กระโดดแบบก็แตะครับน้อง ก็ไม่ชโมเท่าไหร่หรอ แค่แค่ช็อตเดียวครับ บอกเลยพี่ต่อให้สองตัว พี่ขอเจ็ดสองแล้วกันเกมเนี้ย ไม่ได้แอคครับน้องๆ เมื่อกี้ก็ ตายยังเอือครับ โอ้ย อุ้ย อุ้ยเกือบแตกแล้ว โอ้ยเมาส์อย่างเร็วเลยพี่ปรับ อุ้ย อุ้ย
First blood.
อะไรนะอุ้ย ตายแล้วเหรอ ฮะ ไอ้เหรอ เราอยากจะแอคแล้วเมื่อกี้ ฝีมือกำลังมาเลยกำลังเข้ามือเมื่อกี้ บอกเลยว่าอย่างตึงอย่างตึง ออกสองเม็ดด้วย อ้าโอ้ยตอนนี้ไม่โดนหัวเลยน้องๆ เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวมันเจอ เพียวแท้ละ เมื่อกี้ไม่โดนหัวเลยอาจแต่ตัว
เพื่อตุกแต่ว่า
มา เพียวจริงละ
เจ็ดสอง
มาดิก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิเองนี่มันโนหนึ่งแล้วไอเองนี่มันโนหนึ่งแล้ว ไอเองนี่มันโนหนึ่งแล้ว ไอเองนี่มันโน
โอ้โหไปไกลเกินไงวะ ติดหัวดังปุ้งติดหัวดังปุ้งติดหัวดังปุ้งดังปุ้งเลย ถึงกับเจ็บติดหัวดังปุ้ง โอ้ยมาดิ โอ้ยเจ็บอุ้ยอุ้ยเจ็บ ไม่โดนหัวเต็มๆสักทีวะ โอ้โห
เอ้ย มึงก็ตั้งไอ้บอดี้หน่อยดิเฮ้ยโอ้โหกูไม่อัดเต็มเม็ดสักทีเหี้ย มาดิ มาดิเหี้ยเอ้ยไม่โดนเลย เอ้ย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  มาดิมาดิเอ้ย มาดิ โอ้โห ยังจะเพิ่มเรื่องอีกเหรอยังจะเพิ่มเรื่องอีกเหรอ นี
First blood.
่ แอ๊กแอ๊กแอ๊กไปหนึ่งที ก็ไม่ได้เสียวังเสียวาอะไรอยู่แล้ว เมื่อกี้ช่วงชุลมุนด้วย วิ่งออกวงยิงหัวแตก <laughs> ก็ไม่ได้อะไรหรอกก็บอกแล้วพี่มันโนหนึ่ง บอกเลยพี่มันโนหนึ่งเห็นน้อง จะให้เด็กปากดีสักหน่อยเด็กปากดีสักหน่อยดี เด็กปากดีสักหน่อยปึ๊บ ปึ๊บ แม่งเอ้ยไม่เห็นตัวมันเลยว่ะ ปึ๊บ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  เดินสเต็ปจุกสเต็ปจุกเอื้อเข้าหมวกก่อนเออไม่ใช่ไม่ใช่หมวกเลย โอ้โหไม่เห็นตัวเลย แม่งเอ้ย วุ่นวายไปหมดแล้ว นี่ รู้สึกมันวินวินหัววะ โอ้โห ถึงกับปั๊มฮิวเลยเมื่อกี้ มันแหลกๆวะ แหลกๆวะน้อง ติดหัว เจ็บไหมน่าเจ็บไหมน่า น่าจะตายนะช็อตเมื่อกี้ รอรอ เดี๋ยวมาตอนนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่งเอ้ยยิงไม่โดนเลยไอ้เหี้ย เมื่อกี้น่าจะตาย โอ้โห มันจะตายไหมเนี่ย นี่
First blood.
วิ่งซะเยอะเลยลายตาไปหมด บอกแล้วอย่าให้เอาจริงเม็ดเดียวพอ โอ้โหดูจากการแต่งตัวของพี่มันก็ตึงเกิน <sighs> เดินกับคนกากครับน้องๆทำไงได้อะเด็กมันห้าวน้องเนาะ <sighs> แดงล้วน ไม่มีขาวผสม
โอ้คุยกูไม่ได้ปืนไม่เอาแม่ง
ปืนอย่าง
ปืนยังไง
มาเมีย
ไอ้วอเนาะ ไอ้วอเนาะ
ไอ้ว่ามีลูกเดียว
ว่า
เออ
กูคุยกูมีไอ้วอ
โอ้โห
มึงคือปืน
นี่ มันต้องเล่นไอ้ว่าเลยนี่มา
นี่ยัง
มาตัวนี้เลยไม่ต้องเล่นไอ้ว่า
เฮ้ยว่าคุยวอ
เอาไหมปุ๊บปุ๊บโอ้เปิดโคโน่ปุ๊บไม่ต้องเล่นไอ้วอมันไม่มีวอ ไม่มีวออือ นั่งยิง นั่งยิงปุ๊บปุ๊บโอ้โห
First blood.
สเต็ปนั่งยิงเขาเข้ามาว่ะไอคนเนี้ย
โอ้ยไปไหนได้วะ
โกหกมันโหดจริงๆเลยว่ะ แดงล้วนเลย ถึงกับนั่งงงไงเจอสเต็ปตั้งยิงเข้าไป เออแดก
หนาว
เกมนี้พี่ก็ต้องชนะอีกแล้วเช่นเคยครับน้อง
มันเออกูขำเขาแทบอย่างในติ๊กต็อกบอกเลยตอนเห็นคลิปมันแฮปแบบที่ในติ๊กต็อกอ่ะ
อันไหน
อันที่เป็นกระเทยน่ะไอ้เหี้ยกูว่ากระเทย
คนมันเทพครับโอ้ย
First blood.
เฮ้ย เฮ้ย ได้ไงอ่ะเมื่อกี้ พุ่งไปกระโดดยิงแตก โอ้โห ไอเด็กน้อย ไปหาเล่นมาใหม่ไป อันนี้พี่เล่นแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะเนี่ย
เออคลิปด้วยครับ กูไม่เห็นเลยเหี้ยกูเห็นเลย
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้พี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับอืมพี่โนหนึ่งอยู่แล้วใครท้าดวงกับพี่ก็เชิญมานะครับน้องๆนี่นะครับ ไอ ดี ของพี่ แอดมาเลย พี่ไปก่อนละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.